หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กล่าวคำอาราธนาเบญจศีลพร้อมกันครับ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามะตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
จอ YouTube จอ YouTube
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สุดยอดเลย
ต ติยัมปิสังฆังสร
เลขาสุดยอดเนาะ
วันนี้ทำงานดีครับวันนี้ครับ
ณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังส
อืมสุดยอดเลย
เดี๋ยวได้ทิปครับ
รณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังเนติตัง
โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นะ ไอ้ทิปเลยนะ
อามะพันเต
ว ปาณาติปาตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ละ เดี๋ยวลงลง YouTube ลง YouTube หน่อย
เจ้าคณะตำบลเตรียมจะ
ยามิ
อาณาติ
หนีแล้วครับ
นี่นะ
ปาตาเวระมณ
เมนี้ใจสู้สุดยอดเลย
ี
เตรียมจะหนีแล้วครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ตัดหวายเสร็จ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมสุเมจาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี
รีดรีด
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ตัดหวาย
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
รีดลงอาคม
มุสาวาทาเวระมณ
ตอนนี้ได้ กำลังเริ่มพิธี
ี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก่อนที่จะถึงเวลา
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา
ตัดหวายสายสแรง สายลูกนิมิต
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสาธุอนุโมทามิเรียนเชิญคุณครูครับ
ค่ะและลำดับถัดไปเรียนเชิญท่านเอกวัฒน์พวงประโคนนายอำเภอบ้านกรวดประธานในพิธี อ่านประกาศพระราชทานวิสุงคามมสีมาเรียนเชิญค่ะ
เก็บอ่านด้วยนะ
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง พระราชทานวิสุงคามสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิสุงคามสีมา ให้วัดที่มีชื่อในบัญชีแนบท้ายประกาศนี้ ตามเขตที่กำหนดไว้ในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ ปักหมายเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศณวันที่ สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ผู้รับสนองพระราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด วัดสายตรีสิบหก ตำบล หนองไม้งาม อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ กำหนดเขตเมตร กว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว สามสิบสี่ เมตร ประกาศราชกิจจานุเบกษา ฉบับประกาศและงานทั่วไปเล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตอนพิเศษ สองร้อยยี่สิบแปด ง วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ค่ะขอบขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงค่ะ เรียนเชิญท่านอำเภอที่เก้าอี้รับรองค่ะ
ยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชย คะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะ